อุ้มกันเลยลูก เออจะไหนใจสิขาด
อุ้มเอา
อุ้มเอาแน่
อุ้มแม่อุ้มแม่อุ้มแม่
เออ คนแน่คน
แนมแนมก็
หนึ่ง สอง
เอาอย่ามาที่
อ้าวเห็นในบ้าน
เห็นบอกสั่งนี่ที่
หนึ่งฮะ
เจ้าว่าเขายืนได้บอระเบียบเป็นระบอ
เอายับเข้าอีกพี่ไอ้ ยับเข้าอีกเจ้าฮะ
เห็นเห็นบ่เห็นบ่
เอา อันนี้
ยับเข้าอีกนะ นายด้านะเออ
เออ
เออยับเข้าอีกบ่เห็น
อาจารย์ดก
เออ
ยกขึ้น
หนึ่งสองสาม
เย่ยกโป้นะ
ยกโป้เอาอีกมาเลย
นี่เตะเจ้าหน่อยไปเตะเตะทีม
เด้อเด้อเด้อนี่
ได้เงิน
หัวหน้าน้อยนิดน้อยเจ้ามณีวงศ์อยู่
สำคัญต้องเรียนหนังสือให้เก่งนะ
สถาบันกรรมบาลอยู่นครหลวงเวียงจันทน์นี่ได้มาบริจาค บ้านเตะกระต้ออยู่โรงเรียนประถม บัดเชวังเกตนี่เด้ มีนายบ้านเขาห่วมเนาะพ่อบ้านแอมพ่อบ้านแก้วนี่ นายติ๊กนายดานี่ เออ เออกระทั่งนี่ก็มาประกอบส่วนอีกนี่ มีขนมมีปึ้มอีกได้นี่ได้เออ โอ้ มีขนมข้าวจีนี่ มา
เอาโต๊ะเอามา ตาตาลงมา
อืม
โต๊ะได้ เรียนเรียนหนังสือให้เก่งเลยมาทั้งขนมทั้ง
ไอ้วางเก่งเด้อ
ได้มาโต๊ะ
เด้อเก็บเลยเด้อเก็บเด้อกี่เด้อ
ถ่ายวิดีโอบ่ ได้ละ
เรื่องสิเบิ่งผู้ใดสิตีบ้านเก่งนี่นะ
เอามามามาเดาะมาเดาะมา
อันนี้ลุงมันสูบอะไรให้ลุงดอนสูบให้เด้อ มันมีเข็มมาดอนอยู่ในถุงคนบ่ในใจ
อ้าว จะซื้อมาจังได๋ซะ
เตะแล้วแล้วเขาไว้ใน ยินบ่ เลิกโรงเรียนแล้วเตะแล้วเขาไว้ใน
ให้ให้นายครูเป็นคนคุ้มครองอย่าตีกันเล่นน้ำกันแบ่งกันเล่น
ใช้เข็มใช้เข็ม
กันเล่นได้
ไว้หน่อยเข็มเด้
ก็เลยก็เลยเจ้าเจ้าเฮ็ดให้เขาเลยเด้อ ระวังลูกจะเตะออกจากหนทาง โอ้ยยังเสียเด้อ
เอา
สบายในคู่สบายดีครับ
สบายดี อ่าสบายดีสบายดี <laughs> เด้ในคู่เพิ่นเด้ในคู่เพิ่นเด้ อันนี้ในบ้าน
ไปบ้านไหน เพิ่นมา
เอากับเอามามานั่นนี่
ผู้ข้าหันที่คุณก่อนก็มาเฮ็ดบุญ
ว่ามันแต่เก่าในตัด ในกระตา
เฮ็ดบุญผาป่ามานี่กับอาจารย์มุทัน
ไปนุ่งเสื้อขาวไว้ไว้
<laughs>
อาจารย์มุทันแหละอยู่เมืองคอยพุทธโยสลีพุทธหักแพงกัน
เห็นภาษานัก
แล้วก็ ทุกเจ้าเห็นคอยมาว่าสิมาหลิน โมคู่แหละเก็บเงินกัน ฝากมาน้ำคอยแล้วบอกสร้างว่าท่านไปบ้านได้เลยให้ชื่อเขาจี้ขนมขยายลูกศิษย์บ้านเฮา
เลยเลย
ต้องคือเฮ็ดบุญกะเฮ็ดมาลายได้หวานซะ
เอากลับมาเฮ็ดบุญมามอบหมักบาน
เออแน่
ให้เพิ่นคือกัน
ดีแล้ว
เออ
ฮะ
เจ้าก็มาแต่ทางอื่นเนาะ
มาแต่เวียง
แน่ก็โชคดีแล้ว
ลูกในบ้านนี่แล้ว อยู่สหพันธ์กับบ้านลาว
คือ คือคือจะได้บ้านมาแต่ปุ่นมันฮะคือมา
จะเป็นยัง
ลายมาบ้านกัน แน่ได้
โอ้ได้ลูกศิษย์เรียนแถวนี่ บุเดียวนะไปแม่นะ
เจ้าก็ไปยื่นทุนก็ให้ผู้อื่นไทยให้ก็ได้
ไปเฮาสิไปแล้วได้อบัดนี้
เอาเอาเจ้าเจ้าไทย
เด้ มีผู้ใจบุญใจศรัทธาสนับสนุน ข้าวจอกข้าวเจ มีปึ้ม มีขนมมีน้ำดื่ม อยู่โรงเรียนประถมบัญเชเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ได้เห็นอยู่กรุงเทพกรุงไทยผู้ได้สนับสนุนกันเทนานี่ก็โฮบทอนเงินกันมา
ไปไปนะแม่ไปเดี๋ยวพาไปไป พอไทยหัวนะพ่อไปเด้อ